วันนี้พากัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เข้ามาที่วัดหน้าพระเมรุนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วัดนี้นะคะซุ้มประตูทางเข้าจะมียันโสภัทมงคลนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ จะมียันอยู่ด้านบนของประตูทางเข้า และ ประตูทางออกก็จะมียันมหาจักรพรรดินะคะ ซึ่ง หลายๆท่านจะยังไม่ทราบนะคะ ยันทั้งสอง มีพุทธคุณในการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ใครที่เข้ามาในพระอุโบสถนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานแต่สิ่งดีๆนะคะ ทั้งเวลาเข้าและเวลาออกในพระอุโบสถนะคะ จะเกิดความเป็นสิริมงคล สำหรับวัดนี้นะคะ ก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าเที่ยวชมหรือเข้ามาไหว้พระขอพรกันได้นะคะทำบุญเสริมสิริมงคลในชีวิตได้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมปิดทองพระพุทธรูปนะคะ เสริมสิริมงคลให้ชีวิต พระพุทธรูปมี หลายปางมากเลยนะคะ เป็นพระพุทธรูปสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะคะ คงศิลปะวัฒนธรรมแบบ ดั้งเดิมนะคะ มีความสวยสดงดงาม ขออนุญาตนั่งสวดพระคาถาชินบัญชรนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตตนเองด้วยนะคะ ถ้าเราทำบุญเรามีเวลานะคะ นั่งสวดทำสมาธิได้เลยนะคะ ภายในพระอุโบสถจะมีพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถนะคะ สามารถ มาถวายผ้าห่ม พระพุทธรูปได้นะคะ ประชาชนทั่วไปก็นิยมมากราบไหว้ขอพร มีความเชื่อกันว่าท่านสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายชนะศัตรูหมู่มารทั้งหมดทั้งมวลได้นะคะ เสร็จจากพระอุโบสถนะคะ อย่าลืมแวะไหว้พระคันธราชนะคะ พระเก่าแก่อายุ 2,500 ปีนะคะ องค์นี้สวยงาม และมาที่พระตำหนักของหลวงพ่อขาวนะคะ เนื่องด้วยองค์หลวงพ่อเป็นสีขาวนะคะ เราต้องใช้แผ่นเงินสีขาวปิดองค์หลวงพ่อนะคะ จะมีความสวยสดงดงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ จะไม่ค่อยได้เห็นพระพุทธรูปสีขาว ก็เชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือละแวกใกล้เคียงนะคะ แวะมาทำบุญไหว้พระขอพรที่วัดหน้าพระเมรุแห่งนี้ได้นะคะ เป็นวัดเก่าแก่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะคะ ที่ไม่ถูกเผาทำลายและมีความสมบูรณ์ด้านศิลปะวัฒนธรรมนะคะ สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านค่ะ อยากไปเที่ยววัดไหนฝากติดตามพี่ดลไว้นะคะ